สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์เข้าโรงเรียนเตรียม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำถามข้อที่ สามสิบสอง กำหนดรูปสามเหลี่ยม A B C มีด้าน บี ซี เป็นฐาน ให้จุด D E อยู่บนด้าน เอ บี จุด พี คิว อยู่บนด้าน เอ ซี D เป็นจุดกึ่งกลาง เอ บี E เป็นจุดกึ่งกลางของ ดี บี ดี พี ขนานกับ อี คิว ขนานกับ บี ซี หากสี่เหลี่ยม D P Q E มีพื้นที่ สิบ ตารางหน่วยดังรูป จงหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม A B C ตัวเลือก หนึ่ง ยี่สิบแปด ตารางหน่วย ตัวเลือก สอง สามสิบสอง ตารางหน่วย ตัวเลือก สาม สามสิบสี่ ตารางหน่วย ตัวเลือก สี่ สี่สิบ ตารางหน่วย เดี๋ยวเราจะหาคำตอบกันนะ ก่อนไปหาคำตอบก็นะขอบคุณผู้รวบรวมข้อสอบกันนะ Math for ที ยู วิธีทำนะเริ่มต้นลากเส้นขนานเพิ่มเติมนะตรงนี้จุดกึ่งกลาง เอ ดี ตรงนี้จุดกึ่งกลาง เอ พี ลากนี่ขนานกันนะ D เป็นจุดกึ่งกลางของ เอ บี อันนี้จุดกึ่งกลาง เอ ดี เพราะฉะนั้นสัดส่วนก็เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ต่อหนึ่ง ต่อหนึ่ง ให้พื้นที่ตรงนี้เป็น หนึ่ง เอส พื้นที่ตัวนี้จะเป็น สาม เอส ตัวนี้จะเป็น ห้า เอส ตัวนี้จะเป็น เจ็ด เอส นะเป็นลำดับเลขคณิตนะเนื้อหาทางทฤษฎีนะเดี๋ยวแนะนำนะอยู่ท้ายคลิปนะมีทั้งข้อพิสูจน์แล้วก็ตัวอย่างเพิ่มเติมนะก็เน้นอีกทีหนึ่งนะลากเส้นสีแดงพอสัดส่วนตรงนี้ หนึ่ง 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 ให้พื้นที่ตรงนี้เป็น หนึ่ง เอส ตัวนี้จะเป็น สาม เอส ที่แรงเงาตัวนี้จะกลายเป็น ห้า เอส ตัวนี้จะกลายเป็น เจ็ด เอส นะข้อพิสูจน์ตัวอย่างประยุกต์ใช้งานอยู่ท้ายคลิปเดี๋ยวแนะนำทีหลัง ห้า เอส มีค่าเท่ากับสิบโจทย์กำหนดให้ S ก็มีค่าเป็นสอง พื้นที่รวมกันทั้งหมดนะ สิบหก เอส ก็เป็นสามสิบสองตารางหน่วยคำตอบก็เป็นตัวเลือกที่สอง นะแล้วก็มีเนื้อหาทางทฤษฎีนะก็คือทำไมตัวนี้เป็น หนึ่ง เอส สาม เอส ห้า เอส เจ็ด เอส มาดูข้อแนะนำกัน ในคลิปหมายเลขเก้าสี่ห้านะมีตัวอย่างแนวคิดคล้ายๆกันนะ กำหนดพื้นที่ตรงนี้ห้าสิบห้ากำหนดพื้นที่ตรงนี้หนึ่งห้าหนึ่ง นะ ให้หาพื้นที่ สี่เหลี่ยม A B C D ในคลิปนี้ก็จะมีเนื้อหาทางทฤษฎีแล้วก็โจทย์ก็จะยากขึ้นกว่าข้อสอบเมื่อกี้หนึ่งขั้น ในคลิปเก้าสี่เจ็ดนะตัวอย่างคล้ายกันเลยนะ กำหนดพื้นที่สีเขียวสองร้อยห้าสิบพื้นที่สีแดง สองร้อยยี่สิบหกแล้วก็มีสัดส่วนนะ สามต่อสองต่อห้าต่อสี่ต่อสามต่อสองต่อหนึ่ง ลองไปฝึกทำนะ มีเนื้อหาทางทฤษฎีให้แนะนำอยู่ในคลิปนี้ด้วยนะ ตัวอย่างที่สาม นะอันนี้แหละเป็นตัวชี้นำว่าทำไมนะพื้นที่สีเหลืองสีเขียวสีฟ้า สีม่วงสีแดงนะจึงมีค่าเพิ่มลดเป็นลำดับเลขคณิต ไปดูได้ในคลิปหมายเลขเก้าสี่เจ็ด นะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะไปฝึกทำเพิ่มเติมได้เลยนะว่า จงพิสูจน์ว่านะ เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สี่ เอส ห้า เป็นลำดับเลขคณิต เห็นไหมมีทั้งเนื้อหาทางทฤษฎีมีทั้งข้อพิสูจน์แล้วก็ตัวอย่างประยุกต์ใช้งานนะโจทย์ข้อสอบข้อนี้นะถามนิดเดียวนะแต่ตัวอย่างสี่ข้อที่ให้เห็นนี้เนี่ยจะมีคำถามมากขึ้นพร้อมข้อพิสูจน์ สนใจก็ไปดูได้ใน คลิปที่แนะนำไว้นะพบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ